อ่ะอยากไปทำอะไรครับวันนี้อยากไปทำอะไรครับเล่าให้ฟังก่อน
วันนี้ไปทำงาน
ไปดูใครนะ
แกะ
ไปแล้ว แขนวิ่ง
ส่งส่งส่งยื่นเลยยื่นให้พี่แกะ นี่ครับ ปล่อยเลยปล่อยเลยลูกปล่อยเลยเขางับแล้วปล่อยเลยปล่อยเลยครับ
ขออันนี้มิสิครับอ่ะ
วันนี้วันนี้อาหารมีอะไรบ้างครับ
มีข้าวมีราเมง มีข้าวมีข้าวคนไหนครับเป็นตอนค่ะ การ
นี่
จะได้ลง
อ่ะเดี๋ยวลองหน่อย
มีแต่เพลง
นี่ ไม่ใช่
เอาอันนี้ก่อน
สิ่งใดที่เธอ
ต้องการ
ขอ ให้เป็นดีดัง
ตั้งใจ
ฉัน
ชา
อาจไม่มีสิ่งใดมากมายนอกจากหัวใจที่ให้กับ
ควร
กับเธอเหรอ
กับเธอมีจับแพง นี่ ที่แทนทุกอย่างให้เธอ
ไม่มีวัน
ไม่มีวันตีตางให้บา
เพียงเปิดเพลง
นี้ ไว้ค่ะ เข้าใจให้เธอเก็บไว้จนฉันปีใหม่รักคุณดี
และตอนนี้เราก็มาถึงที่พักของเราครับ ชื่อว่า Land Camp นะครับ ซึ่งตั้งอยู่ใกล้ๆกับโบนันซ่าเลย ห้องพักแต่ละห้องมันเป็นวิลล่าหมดเลยสไตล์การแต่งบ้านของที่นี่เนี่ยพี่เป้กับกรคือโปรดมากๆ มันเป็นสไตล์มูจิอ่าเป็น Japandi นะทุกคนถ้าสังเกตนะ ไม้สีอ่อนโทนสีขาว แล้วมันเหมาะมากๆกับแบบการพาครอบครัวมา รอบๆตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นแบบพวกสระอยู่นะมันจะไม่ใช่เชิงสระหรอกมันจะเป็นแบบแหล่งน้ำธรรมชาติ รอบๆนี้เนี่ยมันก็จะเต็มไปด้วยแบบต้นไม้สวยๆอ่ะเด็กๆวันนี้เดี๋ยวมาดูเขาจะปล่อยพลังกันขนาดไหนนะครับ หนึ่งสองสามมาแล้ว ไปไหนแล้วลูกเอ้ย
มิวสิคครับ
นี่ไปอีกแล้ว
ตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าสู่ช่วงมื้อเย็น
ดินเนอร์ซึ่งที่นี่นะคะเขามีบริการแจ่วฮ้อนกับหมูกระทะด้วย
ยอด
มีหมูมีเนื้อมีทะเลก็แล้วแต่ว่าใครอยากจะรับประทานอะไร ถ้าเกิดสมมติว่าใครอยากจะทานอย่างอื่นก็สามารถสั่งแอป Delivery มาได้นะ
ใช่
ก็มีแอปที่ถึงอยู่ด้วย ที่พักเนี่ยก็คิดว่าน่าจะยังสร้างแบบไม่เสร็จดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ใช่
แต่ว่าณที่มีตอนนี้เนี่ยก็คือเรามีเป็นแบบคอนเทนเนอร์
เออใช่
มีความแบบอังกฤษอังกฤษหน่อยนะ
ใช่
ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นรถบ้าน
ใช่ Cabin in the Woods อ่า
ใช่ซึ่งเข้าไปดูในเพจ เข้าไปดูใน ไอ จี ที่ contact ได้นะเขาก็จะมีภาพของแต่ละแต่ละบ้านแต่ละหลังไว้อยู่ของกอแล้วก็ของพี่เลี้ยงเนี่ยคือเขานอนเป็นห้องที่น่าจะเป็นใหญ่ที่สุดของที่นี่ก็คือสองห้องนอนแล้วก็มีหนึ่ง
ใช่ ใช่ ใช่
living room นะคะซึ่งเตียงเสริมที่นี่เขาจะไม่ได้เป็นแบบ
ใช่
extra bed แบบที่มันเป็นสามคูณสามคูณครึ่งนะถ้าเกิดว่ามาสองคนใช่ไหมเขาก็จะกางโซฟามาเพราะมันเป็น sofa bed แล้วก็เอาฟูกมารองให้นะแล้วก็นอนได้ตรงนั้นส่วนห้องที่เรานอนอ่ะก็จะเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดนะคะอืม
ใช่ อยู่ด้านหลังสุดของเราแล้วข้อดีของมันพิเศษที่สุดก็คือเราจะมี bathtub หน้าบ้าน
ใช่แล้วก็จะเป็นฝั่งแบบริมน้ำริมน้ำหน่อยนะแล้วก็มีโซนโต๊ะอาหารเป็นของตัวเองด้วยเดี๋ยวให้กล้อง
ใช่ ใช่ ใช่
insert ให้ดูรอบๆ
วันนี้เนี่ยพิเศษที่สุดก็คือว่าเราจะมีการกินเอ่อแจ่วฮ้อนกับหมูกระทะกันเนี่ยข้างนอกตรงชานของเราเนี่ย
เหมาะกับเด็กๆนะเพราะอะไรรู้ปะว่างแบบเราปล่อยให้เขาวิ่งโดยที่เราแบบว่าไม่ต้องมานั่งแบบโอ๊ยโอ๊ยลูกอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเออเมื่อกี้คือมิวสิกคือทั้งน็อกน็อกหน้าและน็อกหลังไปแล้วก็ยังโอเคแต่ว่าระวังพวกหินแล้วก็น้ำแล้วก็พวกแบบแมลงสัตว์กัดต่อยแบบยุงอะไรพวกนี้นะเพราะมันเป็นแบบมีทั้งแหล่งน้ำแล้วก็กลางป่ากลางเขาด้วย
ใช่
นี่อาสิกว่ายังไงครับ
วันนี้สิไปทำงาน
หรอไปทำงานที่ไหนมาครับลูก
ที่เซเว่น
อ๋อเป็นพนักงานเซเว่นเหรอครับแล้วเขาให้ทำอะไรบ้างลูก
พนักงานเซเว่นเฉยเลย
แต่งเพลงใหม่
โอ้แต่งเพลงที่เซเว่นเหรอลูกว้าวเจ๋งจริงเลย
อุ้ยว้าวแล้วยังไงอีกครับมีอีกไหม
ไม่มีแล้ว
หรอครับพูดเพราะๆด้วยลูก
ไม่ ไม่เป็นนางร้ายมีไอโดลิ
โอ
ว้าว
้
ครับ
แล้วเขาให้ตังค์ไหมลูก
ให้ตังค์
กี่บาทครับ
สามบาท
โอ้ยแล้วตอนนี้มิวสิกกำลังทำอะไรอยู่ครับ
ว่าแล้ว
จะยังให้ สิให้ยกให้ยกขา
ถ่ายรูปให้ลูกค้าโอเคถ่ายเสร็จหรือยังครับ
ว้า ว
หลังไม่เสร็จ
เดี๋ยวตอนนี้สิกกินข้าวก่อนดีไหมครับเดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวสิกมาถ่ายรูปให้ลูกค้าต่อโอเคไหมครับ
สิปิดก่อน
โอเค สวัสดีตอนเที่ยงวันนี้ก็น่าจะได้มากินยุงข้าวแล้วค่ะวันนี้เป็นวันธรรมดานะก็คือคนเยอะเหมือนเดิมแต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นว่าแบบจะต้องรอคิวขนาดยี่สิบคิวอะไรอย่างนี้นะ
แต่ก็ไม่แน่นะ
เดี๋ยวพาไปดูว่ามันมีเมนูอะไรบ้างที่แบบเรากินประจำทุกครั้งมันมีตำนานนะพี่เป้เนี่ยมาคอนเสิร์ตที่เขาใหญ่บ่อยใช่ไหมแล้วก็ทุกครั้งที่มาก็จะต้องมาแวะกินยุงข้าวตลอดซึ่งวงเขาเนี่ยทั้งหมดแปดคนกินข้าวทั้งหมดเจ็ดโถคนแปดคนข้าวเจ็ดโถกับข้าวยี่สิบอย่างพี่เป้เปิดให้ดูด้วยว่าเขาเป็นมิชลินด้วยใช่ไหม
ใช่เขาเป็นมิชลินเมื่อปีสองพันยี่สิบสามเอง
อืมอ๋อเหรอปีที่แล้วเองเหรอโหมีน่าล่ะเมื่อวานตอนมามีคุณคุณป้าไฮโซคนหนึ่งมาจ่ายแบบตังเสร็จปุ๊บเขาเดินบอกว่า
ใช่ครับ
มาคนเลย
เนี่ยตอนนี้อ่ะถ้าสมมติว่ามาเขาใหญ่ทุกครั้งอ่ะแล้วไม่ได้กินยุงข้าวอ่ะถือว่ามาไม่ถึงแล้วนะ
เน่ เป็นไง
ขนาดนั้น
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพาไปดู
เออเอาไปดู ไม่ทันได้ถ่ายตอนที่อาหารมาเลยอ่ะกินไปแล้วอ่ะ
สวยอ่ะ ที่เราสั่งมาวันนี้คืออะไรบ้าง
มีไข่เจียวธรรมดาค่ะสตอหมูสับกุ้งค่ะใบเหลียงผัดไข่แกงเหลืองปลากระพงปลาทรายทอดแกงจืดปีกไก่ทอด แล้วก็มีข้าวยำปลาทู
อ่ะอยากไปทำอะไรครับวันนี้อยากไปทำอะไรครับเล่าให้ฟังก่อน
วันนี้ไปทำงาน
ไปดูใครนะ
แกะ
ที่ไหนนะ
ไปดูแกะ ที่ เจ้าฝู
โอเคแล้วเยอะไหมลูกมีแกะเยอะไหม มีกี่ตัวนะ
สองตัว ตัวไหนครับ
แล้วก็แล้วมีนอกจากแกะแล้วมีอะไรอีกลูกมี มีหมูไหม
มีหมู มีกระต่ายด้วยมี มีกระรอกด้วย
แล้วตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่มีไซเดอร์ด้วยมีมอเตอร์ไซค์ด้วยมีเบินบินด้วยมีที่สตาร์ทรถ
ไม่แล้วตัวใหญ่ว่าตัวใหญ่แค่ไหนทำมือให้เราด้วย
แบบนี้
ใหญ่ใหญ่
คนเลยครับ
โคตรใหญ่ใหญ่
ใหญ่ใหญ่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาเข้าไปเองเลย
อ่ะเรียกลอง ลองไหมลูก โอ้ว้าว
มิสิกหันมาหน่อยเร็ว มิสิกถือไว้แล้วลูก เอามาถอยหน่อย อุ้ยอุ้ยตกใจ
ส่งส่งยื่นเลยยื่นให้แกะ
ยื่นให้เขากินสิลูก มิสิกเร็ว
อ่ะมิสิกทางนี้ลูก อ่ะมิสิกลูกมิสิกครับมิสิกครับ โอ้ยอย่าดึง ไม่ยอมให้ครับ
ฮัลโหลหนูไม่คุยอะไรกับเขาลูก ได้ยินไหมเอาอะไรลูก
เขาพูดว่าอะไรลูกมิสิก
อ่ะอ่ะนี่
ตัวนึงให้ อ่ะหลิกให้เลยลูก เอามาถอยหน่อย มาถอยเลยปล่อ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 ยเลย
ปล่อยเลยปล่อยเลยลูกเออปล่อย
นี่นี่ค่ะตัวนึงนี่ค่ะนี่ครับ
อ่ะ
ว้าย เอาลูกอ่ะ หลิกอ่ะ
นี่สิครับ ปล่อยเลยปล่อยเลยลูกปล่อยเลยเขางับแล้วปล่อยเลยปล่อยเลยครับ
ขออันนี้มิสิกครับอ่ะ
มาก่อนนี่
ไม่เอาไม่เอา
เลย
ถือนี่ ถือนี่ให้พี่เขาเลยเลยครับ
มาก่อนนี่เลย
มาก่อนลิลิกเอาผักให้พี่เขาสิน่ะเอาผัก ลิลิกไม่เอาไปเอาผักกับพี่นี
อ่ะ สนุกมากเลยทุกคน ซึ่งแบบจริงๆแล้วมันมีหลายอย่างไม่ได้มีแค่แกะอย่างเดียวมันมีมีทั้งกระต่าย แกะเต่าหมูอะไรเงี้ยหลายอย่างมากซึ่งเด็กๆคนนี้เด็กๆชอบมากเลยทุกคน ถ้าใครว่างๆก็ลองแวะมาดูคนไม่ได้เยอะมากมายแล้วก็บรรยากาศดีนะครับ
ทำไมนะลูก
แกะร้องหาอะไร
ร้องหาอะไรนี่เหมือนด่าวะ ทำเสียงซิทำเสียงไง
แห่
แฮ่
มิวสิกครับ
ไปสิ่งไหนไหนลูก
แกะร้องว่าอะไรลูก
แห่
หยอดกระชับปองอ้าวเรียกว่าอะไรนะครับอะไรนะ
ชาปอง
ชาปอง
คนแรกที่หนึ่ง
นี่เหรอ
เอาสิ
หมุนตัวนี้หมุนตัวนี้หมุนตัวนี้
ขวา หมุนขวา
นั่นแหละลูกถูกต้องหมุน
ใช่ใช่
มาแล้ว
นี่ไงเอามีชิกิ
เอามิสิกิบเลย
อ่ะอ่ะแล้วตาลิลิกอ่ะลิลิกข้างนี้มาม่าพาหยอดนี่อยู่นี่อยู่นี่
ใช่เดี๋ยวมิสิแกะออกมา
ลิลิกอยู่นี่ครับ
หมุนอันนี้ไปทางด้านขวาเหรอนะเขาให้หมุนฝั่งนี้ หมุนอีกลูกแรงๆมาแล้วว้าว
นี่ไง อ๋อรู้สึกได้อะไรครับ
ว้าวได้ที่อะไรเนี่ย
อันนี้รู้สึกอะไรอันนี้อะไรครับ
อันนี้อะไรกระลอกป่ะ
พี่อะไร
ไม่กายอก
พี่กระลอก
ได้อะไรนะ
ได้เลย
ลิลิก
ดูดูดู
ลิลิก
ตัวลิลิกได้เลย
สิครับ
ไปแล้วขึ้นรถ
ไม่ได้เก็บของ
ไม่ใช่ไม่ใช่เราเล่นของเขาไม่ได้
ไหม
ไม่เอาใช่ไหมอันนี้ไม่เอาใช่ไหม เอาไม่เอาซะแล้วหมาม่า
เดี๋ยวครับ
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับเอาเราเราก่อนเอานี้ออกมาก่อน
โอเคอ่ะ
เราเราก่อนเราเรา สวัสดีครับวันนี้วันนี้เดี๋ยวเราไปทำงาน ดาดาสิ
แล้วสิกเหรอ
ดาดาไป ดาดาสิไปทำงานแป๊บเดียวแบบเดี๋ยวกลับ เดี๋ยวกลับมา ขอหน่อยครับ
วันนี้วันนี้อาหารมีอะไรบ้างครับ
มีมีกับ มี
ที่ไปกินมาตะกี้มีอะไรลูก
มีข้าวมีราเมง มีข้าวมีข้าวคนไหนครับเป็นตอนค่ะ
ก่อนตอนนี้เริ่มไม่สบาย จริงๆ เด็กๆก็ไม่สบายก่อน
น้ำมูกเขาไหลเยอะมากไหลเยอะมากแล้วก็บวกกับไอเขาแค่เขาแค่ก็เลยคิดว่าเออมันคงแบบน้ำมูกลงคอระคายคอด้วย คือภายในหนึ่งวันอะแป๊บเดียวน้ำมูกเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองแล้ว อันนี้คือไม่สบายแน่นอน แล้ววันรุ่งขึ้นจะทำยังไงล่ะ จะให้ทริปนี้เกิดขึ้นหรือเปลี่ยนจากทริปไปโรงพยาบาลแทน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์อะที่แบบลูกเราไม่สบายอะถ้าเราไปหาหมอคือเรา admit อยู่แล้ว คุณหมอก็แบบอยากให้ดูอาการใกล้ชิดอย่างเงี้ยหรือไปหาหมอเพื่อไปเอายาแล้วก็ไปเที่ยว ล่าสุดเนี่ยสองรอบไปแล้วที่เขาไม่สบายแล้วเรากัดฟันเองว่าเอ้ยเราลองแบบอัดยาเองดูแลเองก่อนอย่างเงี้ยสรุปว่ามันก็สำเร็จคือเขาก็ดีขึ้นเองได้ แต่เราไม่ได้ประมาทนะทุกคนมันก็มี checklist แหละว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าไข้สูงกินยาแล้วไม่ลงอันนี้ไปชัวร์ไออะไรเงี้ยเราพยายามจะให้กินยาเองเกินสี่วันเมื่อไหร่เราพาไปโรงพยาบาล
ก็เราก็หวังไว้ว่าอากาศดีๆ มันจะช่วยทำให้เขาแบบหายขึ้นได้ มีน้ำดีๆมีอากาศดีๆอะไรเงี้ย
เพราะว่าเอาจริงคือที่เนี่ยถ้าสมมติว่าเป็นทริปทะเลนะน่าจะพับเก็บให้แล้ว แล้วก็คนเยอะด้วยทะเล แต่ว่าที่นี่คือแบบเออมันคือเขาใหญ่นะคะ เราก็เลยคิดว่าอ่ะลองดู
ท้ายก็คืนนี้จะเป็นคืนที่สาม
คืนนี้คือสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้จะได้กลับบ้านแล้ว
อาการของเด็กก็ดีขึ้นตามลำดับ
แย่ที่สุดก็คือไอเยอะจนอ้วกนะคะ เพราะว่ามีเสมหะเยอะเขาก็จะอาเจียนการอ้วกเนี่ยเป็นการเอาเสมหะออกมา เพราะฉะนั้นคือปล่อยเขาอ้วกไปเลย วันนี้มีแนวโน้มที่ดีขึ้นก็คือไอน้อยลงแล้วนะ เมื่อวานเมื่อวานคือกลางวันก็คือไอแบบไอตลอดเวลาไอไอไอจนเรารู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่าจะกลับบ้านดีแบบไปหาหมอไหมอย่างเงี้ยโรคเกี่ยวกับโพรงจมูกทั้งหลายอะประมาณนี้เลยอะคือมันจะแบบร้อยเปอร์เซ็นต์หายใจไม่ได้เลยแล้วก็น้ำมูกเขียวข้นเลยไอลงคอเจ็บคอมาก
ตอนนี้ก็ภาวนาอย่างเดียวว่าอย่าเพิ่งติดพี่เป้ตอนที่พี่เป้จะต้องไปทำงานเดี๋ยวกลับไปปุ๊บไปทำงานเลย
เกริ่นมาจากเมื่อกี้ใช่ไหมคะว่าแบบเออเคยก็ไม่สบายใช่ไหมติดเรื่องเมื่อวานละแล้วก็พี่เป้เขาก็เห็นว่าแบบเออดูอาการไม่ดีเออหนูไปอาบน้ำมาแล้วหนูก็กินยาเดี๋ยวไอจะนวดให้ก่อนนอนแล้วก็โอเคเพราะว่าอยู่บอกให้เลือกรูปก่อนเพราะว่ารูปมันเยอะมากอยากจะแต่งรูปให้ก่อนอาบน้ำเสร็จปุ๊บเปิดประตูห้องน้ำมาอ้าว เป็นปกติของเขาเขาเป็นคนหลับง่ายเป็นคนมีบุญเออดีแล้วเราก็ขึ้นเตียงมาเขาก็รู้สึกตัวว่าเหมือนแบบเอ้ยเราออกจากห้องน้ำแล้วอะไรเงี้ยขึ้นมาปุ๊บเขาก็รีบเอาขาก่อนข้างหนึ่งอะฉีกมาพาดเขาขอสมมติหน่อยว่านี่เป็นขานะเปียก็ลากมาพาดอย่างงี้นวดหนึ่งสอง ก็ก็เลยขยับตัวนิดนึงเขาก็รู้สึกตัวเขาก็เลย อย่างเงี้ยแล้วก็ นวดจับไปประมาณสามสี่ที เนี่ยอย่างเงี้ยแล้ว แล้วสุดท้ายเขาก็เลยดึงขาออกไปเลยก็คือเอาขากลับอันนี้
เพราะว่าอะไร
ไม่คือมันตึงแล้ว แล้วมันไม่ได้สบายตรงเท้าด้วยไงเพราะเขาไม่ได้นวดเอาขากลับมาเสร็จปุ๊บรู้สึกตัวรีบดึงกลับไปที่เดิม แล้วก็จับย้ำย้ำแล้ว ก็เข้าใจอะนะว่าอยากทำให้แต่ว่าตื่นก่อนก็ได้ตื่นก่อนก็ได้
เดินตึงตรงไหนเดี๋ยวเล่าให้เขาฟังทีที่มัน
ถูกแยกมา ตึง
สวัสดีครับทุกคน มันอาจจะเป็น vlog ที่ไม่ค่อยจะประติดประต่อสักเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็จะพยายามที่จะถ่ายมาให้ทุกคนได้ดู คือณตอนนี้เราอยู่กันที่ Silver Cafe เอาไว้สำหรับแบบถ่ายรูป เดี๋ยวพาเขามานั่งเล่นนิดนึงแล้วเดี๋ยวก็ไปกินมื้อเย็นกัน เราไปดูกันว่ามื้อเย็นของเราจะเป็นอะไร
ตอนนี้เราอยู่กันที่ Silver Cafe นะคะ ซึ่งมันก็มีเมนูเยอะมาก เพราะว่าข้างในมันเหมือนแบบเป็นศูนย์รวม มีคาเฟ่เอยเมนูนี่นั่นอะไร อันนี้คือของที่ติดสินบนลวกไว้ ใช่ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะมากิน อันนี้กินไม่ได้ ให้กินถังขยะไง อ่ะ
อร่อยไหมครับ
เน้นๆด้วยนะครับ อร่อยไหมครับ
ลิกครับ อร่อยไหมครับ
ลิลิกบอกกูก่อน
เอาของลูก
ลูกกินไม่หมดหรอ
ลูกกินไม่หมดหรอ อร่อยไหมครับ
ตอนนี้ก็เราก็มาถึงดินเนอร์ของเราแล้วเราอยู่ที่ลาโคคอตนะครับ มันเป็นทั้งฟาร์มแล้วก็เป็นวิลล่าด้วย ก็จะมีแบบกิจกรรมเก็บไข่ ซึ่งที่เนี่ยเขาแบบเลี้ยงไก่และเก็บไข่สด วันนี้เนี่ยเรามากินมื้อเย็นที่นี่ ชื่อว่า The Egg Bar Restaurant เขาบอกว่าเขาใช้ไข่สดที่เขาฟาร์มเองของเขานะมาทำอาหารทั้งหมดด้วย ใครที่ชอบพวกแบบส้มตำคอหมูย่างลาบอะไรเงี้ยที่เนี่ยคือใช่เลยเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะกินอะไรกันบ้าง Destination สุดท้ายของเราในทริปนี้ครับเขาใหญ่ของเราก็คือหลวงพ่อทวดเขาใหญ่นะครับซึ่งเป็นหลวงพ่อทวดที่องค์ใหญ่ที่สุดในโลกทุกคนจะผ่านตรงนี้แล้วก็จะมาไหว้หมดเลยแล้วก็ไม่ได้มีแค่หลวงพ่อทวดอย่างเดียวนะมีสวนเทพด้วยทางซ้ายมือครับแล้วก็จะมีแบบตะไคร่มีพระพิฆเนศใครศรัทธาองค์ไหนก็ได้เลยเต็มที่ถือว่าเรามาไหว้พระขอพรก่อนจะกลับบ้าน
วิธีการดีๆสอนยังไงคะ
เออ
ถวายประทัดเหรอ
เป็นความเชื่อของครอบครัวเราว่าการถวายประทัดเป็น สิ่งดีครับทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชื่อเสียงการถวายประทัดก็เหมือนกับเป็นการเพิ่มเติมชื่อเสียงเพิ่มเติมแบบความโด่งดังอะไรเงี้ยในเชิงของแบบงานบันเทิงของเราเป็นสิริมงคลครับ
ทีนี้เลย
ทีนึง สุดท้าย
อะไรนะ
เยี่ยมเลย
เมื่อกี้เมื่อกี้วิ่งทำไมครับ
ที่แบบตอนแรกนึกว่าจะไม่มีอะไรแบบว่าจะเดินออกมาแบบชิลๆแต่ว่าพอติดปุ๊บไอพี่ที่เขาจับเขาปล่อยอย่างเงี้ยไอเราก็ตกใจตามดิ
นั่นแหละ
ไหนไหนเดี๋ยวเราจะลอดท้องช้างกันก่อน
ช่วยกัน
หย่อนปล่อยเลยปล่อยเลยลูก
นี่ครับนี่ครับอย่างนี้ครับ
อ๋อวนไปเลขแปด
อ๋อวนไปเลขแปดโอเค